สวัสดีครับ มโนกนขกครับ วันนี้ วันที่สิบแปดนะฮะแป๊บแป๊บสิบแปดนะนะเมื่อวานก็ มีม็อบ ม็อบสีชมพูอะ <laughs> เหมือนเดิม ของกลุ่มน้องทะลุฟ้าที่ไปไอ ที่ ราชประสงค์นะฮะสองที่เมื่อวานไปราชประสงค์ปุ๊บก็ไปที่ หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะพอไปถึงปุ๊บก็โดนเหมือนเดิมฮะโดนแก๊สน้ำตาโดน กระสุนยางเนี่ยเพราะจริงๆเขาเลิกชุมนุมกันห้าโมงเย็นนะแล้วก็มาเปิดเพลงเต้นนะไอเปิดเพลง ทุ่งลุยลายนะผมจำไม่ผิดทุ่งลุยลายก็เป็นเป็นเพลงอีสานนะเต้นกันแดนกัน ก็กะว่าจบเพลงจะกลับมายังไม่จบเพลง <laughs> มาแล้วฮะตอนนี้ก็มีพวก ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมต้องทำรุนแรงขนาดนี้ทำไมต้องทำให้เกิดเรื่องเกิดราวเขา แป๊บๆเดี๋ยวมันก็กลับกันเด็กอ่ะ แล้วก็ทำให้เหมือนสร้างสถานการณ์นะสร้างสถานการณ์ชัดๆเลยเพราะว่าอย่างเมื่อเมื่อเมื่อวานเนี่ย ก่อนก็โดนยิงเมื่อคืนเด็กโดนยิงที่ หน้าสน.ดินแดงคนหนึ่งก็ตอนนี้ก็สาหัสตอนแรกนึกว่าตายนะปั๊มหัวใจขึ้นมาไม่ตายก็ตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นวิกฤตนะคนหนึ่งนะโดนเนี่ย กระสุนจริงฮะตอนนี้ตำรวจก็ออกมาบาบาบาแล้วว่าเฮ้ยปฏิเสธนู่นก็ดูหลักฐานนะว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ก็ก็ต้องสอบสวนต่อไปฮะแล้วก็มีเด็กคนนึง โดนยิงหัวไหล่ ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมา มีพวกกลุ่มมา กองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะใส่หมวกกันน็อกถือไม้เบสบอลนะตีเลยตีเสร็จก็ยิง ยิงหัวไหล่ ก็มีมีภาพนะฮะมีมีภาพที่ว่าอยู่ในกลุ่ม ประชาชนนะแฝงตัวมาใส่หมวกกันน็อกอ่ะแล้วก็ใส่ เสื้อคลุมเสื้อคลุมอ่ะถือปืนมีมีภาพฮะผมก็นึกถึงภาพพวกกำลังกปปสนะมันมุกเดิมๆอ่ะ สร้างความรุนแรงอ่ะให้ให้มันวุ่นวายจะได้เกิดเรื่องจะได้มี รัฐประหารนะพูดตรงๆจะได้มีทหารออกมาเพราะว่าถ้าตำรวจคุมไม่อยู่นู่นไม่อยู่ก็ต้องทหารก็ต้องออกมาฮะ ต้องออกมาก็มุกเดิมฮะ คือบ้านเราเนี่ยฮะ เพื่อนๆมันจะวนเวียนอยู่เงี้ยมันพายเรือในอ่างวนอย่างเงี้ย อ่าเดี๋ยวเผาตึกเผาป้อมตำรวจเผารถเผานู่นเผานี่ มัน ผมไม่ได้กล่าวหานะแต่มันมีหลักฐานนะที่ผ่านๆมานะมันเป็นมือที่สามอ่ะ คือกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะแน่จริงก็จับมาดิ มัน มีภาพชัดเจนแล้วก็จับไม่ได้สักทีเลยไอ้พวกเผาๆเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจ ส่วนพวกผสมโรงเนี่ยมักจะโดนผสมโรงเห็นเขาเฮเข้าไปเฮไปนะพวกวัยรุ่นนะก็แบบ คือมันอึดอัดนะโดนรังแกมากมันโดนกดมากๆอ่ะมันก็ระเบิดขึ้นมาก็ตามเข้าไปก็โดน ส่วนมากพวกริ้วล้อพวกหางๆจะโดนอ่ะไอ้พวกพวกที่สร้างสถานการณ์เนี่ยไม่ค่อยโดนนะฮะก็รอดทุกทีอ่ะผมก็ไม่เข้าใจว่า เป็น เป็นนินจาไงนะนินจาเต่าไงทำทำงานเสร็จก็กลับกลับบ้าน กลับบ้านแล้วก็ไปด่าต่อในคีย์บอร์ดเขาเรียกว่าพวกด่าๆเงี้ย มันมีฮะพวกจัดตั้งมาเพียบเขาบอกแล้วก็ มีข่าว อ่าเรื่องวัคซีนนะที่ร้อนๆนะวัคซีนที่ว่าสหรัฐเขาบริจาคมาหนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นโดสเนี่ยบริจาคมาให้ด่านหน้าเนี่ยให้ให้ด่านหน้าที่ว่า พยาบาลหรือว่าพวกหมอเนี่ยแต่ตอนนี้โดน วี วี ไอ พี ฉกไปเยอะเลยก็ตอนนี้ก็สรุปสรุปแล้วเหลืออยู่ล้านห้า หายไปสี่หมื่นกว่าไม่รู้หายไปไหนนะแต่ว่าก็มีรายชื่อ วี วี ไอ พี โผล่มาตึมแล้วก็แก้ตัวไปก็ตอนนี้กำลังกำลังแถอยู่กำลังแก้ตัวอยู่ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงว่ามีหลักฐานที่โรงพยาบาลภูมิพลนะนะโรงพยาบาลทหารเนี่ยโรงพยาบาลภูมิพลเนี่ย มีรายชื่อ วี วี ไอ พี มาเพียบเลยแล้วก็แก้ตัวว่าเอ้ยคอมพิวเตอร์มันพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดพ้องตายพิมพ์ผิดเออก็ตรวจสอบไปครับไม่อยากเล่าแล้วก็พอโดนด่ามากๆปุ๊บ เขาเรียกว่าสบคนะฮะไอ้พวกอ่าพวกไอ้ ที่ว่าทำเกี่ยวกับ โควิดเนี่ยเป็นพวกดูแลไอ้โควิดเนี่ย ก็เลยประกาศแต่งตั้งให้ อ่า นางเสรีวงศ์มณฑานะฮะนักวิชาการชื่อดังที่เป็น ตัวตัวท็อปเลยของของฝ่ายสลิ่มของฝ่ายเสื้อเหลืองนะตัวท็อปเลยตัวนี้ตัวแม่ตัวแม่เสรีวงศ์มณฑา ก็แต่งตั้งให้เป็นบก.บริหารศูนย์สื่อสาร ในภาควิกฤต เพื่อวางแผนยุทธศาสตร์การสื่อสารของสบค อีอีนางคนนี้เนี่ยมันพูดเก่งฮะขออนุญาตเอ่ยนามนะเพราะว่าคุณเป็นบุคคลสาธารณะฮะผมอ่ะ ทุกคนสามารถวิจารณ์คุณได้ในในเชิงแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้หมิ่นประมาทนะหมายว่าวิจารณ์ด้วยความสุจริตใจนะฮะเพราะว่าคุณก็เป็นตัวท็อปนะฮะในในสีเหลืองอ่ะคุณก็ออกมาด่าจำได้ไหมสมัยเลือกตั้งอ่ะคุณบอกว่าพวกชนบทนะพวกอีสานพวกแม่งพวกเสื้อแดงเนี่ยพวกมึงอ่ะเป็นแค่ไพ่ชนชั้นต่ำอ่ะ ไม่มีสมองหรอกมึงสู้คนชนชั้นกลางไม่ได้หรอกที่ว่าเขาอ่ะมีคุณภาพเยอะเขาพูดอะไรมามึงต้องฟังอ่ะเนี่ย นางเสรีเคยพูดนะเรื่องนี้คือหมิ่นน่ะ หมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ว่าพวกมึงอ่ะชั้นต่ำแต่กูเนี่ยชั้นสูง สูงลิ่วเลยนะ ก็ได้รับแต่งตั้งฮะเนี่ยมาเลยเป็นบก.ผู้บริหารเลยนะผู้บริหารนะครับ ผมก็เลยกลับมาเล่าฮะแล้วก็ น่าเศร้าฮะแล้วก็ตำรวจไทยตอนนี้ก็รับใช้ ใครก็ไม่รู้นะไม่รับใช้ประชาชนแล้วตอนนี้เป็นสร้างความเกลียดชังมากก็ มีรถเคลื่อนที่เร็วฮะน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณเจ็ดคันน่ะ เจ็ดคันหรือห้าคันเนี่ยนะ น้องๆนักข่าวก็โทรมาบอกโอ้พี่ตั้งกองกำลังเลยแล้วก็ขึ้นบนรถไปมีสี่ห้านายประมาณห้านายพร้อมอาวุธ กระสุนยางแล้วก็ไล่ยิงไล่ยิง ไล่ยิงประชาชนเพื่อจะไล่ม็อบนะแต่ผมว่ามันไม่น่าจำเป็นนะขนาดนี้ผมว่ามันเกินไป มันไม่ใช่ตาลีบันนะที่ไล่ยิงประชาชนเงี้ยแบบมันเกินไปอ่ะแล้วมีแต่เด็กๆแล้วโดนยิง โอ้ยังจับมือใครดมไม่ได้เลยฮะ ก็ไม่รู้นะแล้วอย่างคุณลูกนัดนี่ก็ได้ข่าวอัปเดตว่าเสียลูกตาไปจริงๆแต่ตอนนี้ก็เขายังเงียบอยู่ก็รู้สึกว่าหมอขวัญเล่าให้ฟังว่าย้ายโรงพยาบาลแล้วเพื่อความปลอดภัย ว่ามีคนมาด้อมๆมองๆอย่างหมอขวัญก็โดนโดนตามเหมือนกันตอนนี้ใครที่ส่งเสียงดังอ่ะมาคอเอาในโดนทุกคนฮะโดน โดนข่มขู่นะฮะ ก็เล่าให้ฟังฮะเพราะว่าแล้วมีเมื่อวานมีข่าวคุณป้าคนหนึ่งออกมา โพสต์ใน เฟซบุ๊ก บอกว่า เราอ่ะขอสละดวงตาของเราเนี่ย ให้ลูกนัด เพื่อเขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น จะได้ไป ช่วยเหลือผู้คนที่ว่าเขาเขาเสียงดังนะเขาเสียงดังก็ก็อยากให้เขามีมีดวงตากลับมามองเหมือนเดิมนะส่วนเราอ่ะแก่แล้ว เราไม่เสียใจอะไรเลย ที่เราได้ให้ดวงตากับคุณ ก็ติดต่อมาถ้าเกิดว่าใครติดต่อลูกนัดได้หรือโรงพยาบาลที่คุณลูกนัดไปไปรักษาตัวอยู่นะคุณป้าคนนี้ยอมสละดวงตาแล้วแกพูดหน้านะหน้าตาดีฮะหน้าตาดีคือเป็นเป็นป้าสูงอายุผมว่าน่าจะอายุยังไม่ถึงหกสิบน่าจะห้าสิบเผลอๆรุ่นผมอ่ะเพราะว่าผมมันรุ่นลุงแล้ว ผมเนี่ยตอนนี้ห้าสิบสี่แล้วรุ่นลุงเด็กๆเรียกลุงหมดนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นผมเนี่ยแต่ว่าผู้หญิงอ่ะ นะอาจจะแก่เร็วนิดนึงผู้หญิง <laughs> ไม่ได้ว่านะแซว ก็ ออกมาพูดเลยบอกขอบริจาคผมโคตรชื่นชมเลยฟังแล้วแบบ ตื้นตันใจฮะคนดีๆมีเยอะในประเทศเราแล้วก็เมื่อวานก็มี พวก ร้านสปาร้านนวดไปฟ้อง ศาลแพ่ง เรียกค่าเสียหายกับรัฐบาลว่าทำคุณบริหารงานผิดผิดพลาดเนี่ยทำให้เขาได้รับความเสียหาย เรียกรู้สึกว่าจะสองร้อยล้านอะไรประมาณนี้ก็ไปกับทนายความแล้วก็มีสสหลายท่านไปไปช่วยในเรื่องกฎหมายก็รอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะก็เก็บมาเล่าฮะ แล้วก็มันก็มีหลายเรื่องนะหลายเรื่อง อย่างเรื่องมีภาพผมข้องใจอ่ะภาพคนถือปืนเนี่ย ไปตรวจสอบหน่อยนะมีภาพด้วยตามมาให้ได้ว่าเป็นใครนะฮะสร้างสถานการณ์เนี่ยมัน มันน่าเศร้าฮะน่าเศร้าส่วน มีคุณเกตนิดนึงก็คุณพิมพิพายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเราที่ว่าช่วยประชาชนเยอะๆนะก็ขายน้ำแร่แกขายน้ำแร่ แล้วแกก็เจตนาดีฮะแกแถมชุดตรวจ โควิดนะแถม โดนนะ มีข่าวบอกว่าจำคุกหกเดือนนะถ้าคดีสิ้นสุดนะจะแจ้งความจับแกว่าผิดพรบ อ่าอะไรอ่ะเรื่องอย.เรื่องอะไรประมาณเนี่ยไออุปกรณ์ทางการแพทย์นะคุณเอามาขายอะไรไม่ได้เขาไม่ได้ขายก็แจกฟรีก็ไม่ได้ผิดนี่ก็ผิดอีกก็ ไปตามข่าวแล้วกันนะผมขี้เกียจเล่าเรื่องบางเรื่องผมก็เบื่อแล้วก็อันนี้มีอีกข่าวนึงก็ ทหารอากาศครับเป็นนาวาอากาศนาวาอากาศตรีมันออกมาคอเอาคอเอาบอกว่าเฮ้ยพวกคุณเนี่ยจะให้ผมอ่ะ ลดตัวไปเป็นคนชั้นต่ำเหมือนพวกคุณผมไม่ทำหมายว่าลดตัวไปไปปราบประชาชนผมไม่ทำคือคอเอาอ่ะคอเอาหน่วยงานตำรวจ <laughs> ก็โดนนะตอนนี้โดนสอบสวนอยู่ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวน อ่าอาจจะถูกปลดด้วยเพราะว่าเหมือนกับว่าไปก้าวไกลหน่วยงานอื่นเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่า กองทัพไทยเนี่ยมันต่อต้านประชาธิปไตยจริงๆนะฮะ เออกองทัพไทยเนี่ยนะนี่ฐานอากาศ เพื่อนผมก็มีเยอะฐานอากาศแล้วก็ลูกพี่ผมพี่ชายผมก็เป็นทหารอากาศเยอะน้องๆก็มีหลายคนทหารอากาศทหารอากาศก็คนดีเยอะฮะคนที่ว่าอยู่ฝ่ายเรานะเยอะมากก็ออกมาขอเอาก็โดนเนี่ย ก็ดูข่าวนะแล้วก็ ตอนนี้สื่อดังแล้วด่าด่าด่าเยอะเนี่ยดูที่เขาจะแก้ข่าวไงแก้เกี้ยวไงนะก็รอดูครับก็ไม่มีอะไรจะเล่าก็ เล่ามาก็เจ็บคอแม่งเรื่องเดิมๆน่าน่าเบื่อก็ดูแลตัวเองนะออกบ้านใส่แมส เข้าบ้านอาบน้ำสระผมอะ ประชาธิปไตยจงเจริญครับเผด็จการจงพินาศครับสวัสดีครับมโนครับบุญรักษาครับคนที่ดีทำดีนะคนที่เหี้ยช่างแม่ง